ไม้ ไม้นี่ ไม้นี่ ไม้มันปั้นมือ อยากได้ปลาบูจักตัว อยู่บ่พี่น้องว่า อยู่บ่พี่น้องว่า ไม้แรกนี่นี่ ไม้แรกนี่นี่ คันหมานกับหมานเลย บ่หมานกับบ่เอา แก้ว แก้ว ยังได้อยู่ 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 ต่อ ต่อ แก้ว ปลาบูไปใส่เบิดวะ ฝั่งนี้ขอปลาดุก ขอปลาดุก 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 ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยว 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 โอ้ ขี่ม้าเต็มเต็ม ขี่ม้าเต็มเต็ม มีเมียนหนึ่งบอกว่าว่าถ้ากินได้เอาให้เรียบว่าซั่น ใจเย็น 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 เดี๋ยวบ่าวมีสิพามาสั้นโวหนูอยู่แถวนี้ สั้นโวหนูอยู่แถวนี้ล่ะ มันเป็นหมายของบ่าวมี ผู้อื่นห้ามมาหยิกยัก ไปไม้ต่อไปพี่น้องผม อันนี้เป็นกล่อง ที่ซื้อมาใหม่เด้อครับเด้อมาลุ้นกันว่ามันสีลายบ่ลายภาพมันสีแตกบ่แตกเนาะครับเนาะกล่องใหม่ ทดลองกล่องกลับไปกลับมาอยู่นี่แหละบ่าวมี จักสิว่าจังใด คันเบิ่งได้ก็เบิ่งให้แน่เด้อพี่น้องเด้อคันเบิ่งบ่ได้ก็เบิ่งให้แน่ โอ้ยเป็นตามีปลาดุกแท้วะ เป็นตามีปลาดุกเป็นตามีปลาดุกพี่น้อง แต่ว่าสมวกมันเป็นสมวกแบนนะ อันนี้แท่งบ่ค่อยดีบ้ามีว่ะ <coughs> เอาปลาคอ อยู่บ่อยู่ อยู่เว้ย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 แก้วอ่ะโคตรแก้วอ่ะเออจังสี่ได้ไหม จังสี่แน่ จังสี่แน่ โอ้ยก็ ตื่นกระดอปานนี่บ่ถือก็บ่จะคำว่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอาสองแต้มไป ย่างฝ่าๆเฮาย่างฝ่าๆ โอ้บ่ผาดเป็นตะเงิดแท้ ใส่สมวกแบนบ่ผาด สองไม้สองแต้มเหลียเสียพี่น้อง เหลียเสีย มา คันตัวใหญ่มันบ่ผาดดอกแต่ว่าตัวน้อยๆนี่สามารถแท่งถือกแล้วบ่ผาดอีกนี่ที่มันเก่ง ก็บ่ได้ย่องเจ้าของดอกว่าแต่มันก็อีหลี ปลาดุกปลาดุกปลาดุกขอปลาดุกขอปลาดุก ขอปลาดุก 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 ปลาดุกจงมาปลาดุกจงมา ปลาดุกจงมา แวบแวบ แวบ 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 เอ้ยเป็นตามีปลากับบ่มีพี่น้อง แต่เงิดเถอะวะ ไปอยู่ไสเบิด อย่างรวดเร็วดิมื้อนี้ บ่พอก็เดินต่อเลยเด้พี่น้อง บ่าวมีบ่ยอมเอื้อเลยเฮ้ยลอยซ้ายอยู่แน่นอนมื้อนี้ ไป ต่อ ของผู้ใดวะ ไปโจทย์หากับบ่มีผู้ใดบอกว่าเจ้าของเป็นเจ้าของจักคน จอบเบื้องตอนมาเอาป่าบ่ ปลาดุกปลาดุก ขอดุกยักษ์จักโต ขอดุกยักษ์จักโต เออ ไปเปลี่ยนสมวกพี่น้องบาดนี่ ตัวนี้แท่งปลาสลิดบ่อยู่ อ่าตัวแบนนี่แท่งปลาสลิดบ่อยู่บ่ามีสังเกตแล้วสามมือแท่งสลิดไปหกเจ็ดตัวบ่ได้จักตัว ไปเฉียง บัดมือจังสิอุ้ยสามใหม่บ่ผ่านเลยบ่พี่น้อง เฮ้ย มันเอาความแม่นมาแตะใส่มือนี่ ฮะ เอาความแม่นมาแตะใส่มือนี่ สามใหม่บ่ผ่านเลยอ่ะ เฮ้ยเกินไป แต่ก็ต้องเปลี่ยนสมวกอยู่ดีพี่น้อง มันมวนก็บ้ามีเลยครับเด้อทดลองบ้ามีท้ายเบิ่งจะสิบนาทีพ่อทดลองคันภาพมันแตกมันบ่ดีมันไล่ภาพแตกภาพบ่ดีภาพไล่อ่าคอมเมนต์เข้ามาบอกบ้ามีเนี่ยเด้อครับเด้อคอมเมนต์เข้ามาบอกบ้ามีเนี่ยบ้ามีสิได้แก้ได้ไขเอาไปสอบใหม่อีกเนาะพี่น้องเนาะเอาขอบคุณครับ เปลี่ยน เปลี่ยนเป็นสมวงไม่แล้วเด้อครับเด้อบาทนี่เอาแบบสี่กลมแต่ว่าก็หักไปสี่หนึ่ง หักไปสี่หนึ่งนี่เห็นบ่นี่ นี่ นี่หักไปสี่หนึ่ง แต่ว่ากะ ก็คิดว่ามันจะแท่งปลาใหญ่ได้สบายกับปลาสลิดน่ะ ฟ้าวพี่น้องมือนี้ ฟ้าวฟ้าว ไปเอา เป็นการทดลองสมวกไม่วังหัน ผลงาน จริงๆสามไม้สามแต้มก็จริงยุตตะบ้ามีบ่มักบ่ประทับใจ ก็เลยกลับมาใส่สมวกห่างตัวนี้ต่อ ป้าไปใส่เบิดวะ โอ้ยบ่ถือกพี่น้องบ่ถือกนี่แหละพอเปลี่ยนแล้วพันว่าเดี๋ยวอันนั้นก็ดีอันนี้ก็โอ้ยถือกถือกถือกแก้ว เออ เออ เออเอาขอบคุณครับอันนี้เป็นกล้องไม้เด้อคันภาพมันแตกมันไล่มันเบิ่งบ่ได้อ่าคอมเมนต์ขอว่ามีขอมาหาบ่าวมีเด้อเดี๋ยวบ่าวมีสิใส่กล้องตัวไม้ท้ายบาทคันกล้องตัวนี้เบิ่งได้ ขอความกรุณาพี่น้องเม่นเข้ามานี่เด้อครับเด้อคันเบิ่งได้ดีคันภาพบ่แตกบ่ไล่คันภาพแตกภาพไล่ก็เม่นเข้ามาขอบคุณครับ